เฮ้ยเบื่อจังเลยช่วงนี้ มีเกมอะไรให้เล่นไหมนะเบื่อจังอะเออเฮ้ย นี่มัน Arise Crossover เสือบ้าอะไรกัน เช็คกันหน่อยเด้ เฮ้ย นี่มันซองเจรู จาก Solo Leveling นี่นะ ลองเล่นสักหน่อยก็คงจะไม่เสียหายเนาะ เฮ้ยไปกันเลยดีกว่า โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับผมตอนนี้เนี่ยอยู่กับผม PouNui นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟของ Arise Crossover นะครับผมนะ เฮ้ย อันดับแรกเนี่ยเราก็เข้ามาในเกมนะเราก็โดนอะไรไม่รู้ชวนเข้า dungeon ไป แต่ว่าเราก็พยายามกดจอยไปแต่รู้สึกว่าเหมือนเราจะกากนะยังไม่แข็งแกร่งพอไม่สามารถเข้าไปจอยได้นะครับผม ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับทุกคนผมก็เลยได้ทำการเดินมาดูนะครับผมก็เลยเห็นว่ามันมีให้เราสามารถ อัปเกรด shadow ได้นะเงาของเราแต่ว่าผมยังไม่มีมันสักตัวเลยอ่ะเออแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับผมก็เป็นจุดในส่วนของการ enchant อาวุธนะครับก็เหมือนเดิมผมก็ยังไม่มีเลยเหมือนเดิมเลยครับผมนะเออผมก็เลยเดินต่อไปในจุดของการ spawn point นะครับผม set spawn point นั่นเองนะผมก็เซตไปก่อนเลยนี่อืม จะเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแม่งมีเงาตั้งสี่ตัวโคตรเท่อะผมอยากมีบ้างว่ะเฮ้ยอันนี้มันคืออาวุธนะทุกคนเราสามารถซื้อตรงนี้ได้แจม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 ดีเลยดีเลย แล้วต่อมาผมก็เห็นไอ้บ้านี่นะมันมองหน้าผมเลยใส่แม่งไปหนึ่ง combo ต่อยแม่งยับต่อยยับต่อยยับต่อยแม่งยับแต่แม่งเลือดโคตรเยอะผมต่อยได้ทีละหนึ่งผมก็ต่อยแม่งไปเรื่อยๆไป ผมก็ไม่รู้ว่ามัน mechanic เกมมันทำอะไรบ้างแต่ผมก็ต่อยแม่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วพอพี่แกตายนะครับผมเขาก็จะให้เลือกนะครับผมว่าเราเนี่ยจะปลุกพี่แกได้สามครั้งหรือว่าเลือกที่จะรับเพชรโดยการฆ่ามันทิ้งนะครับซึ่งครั้งแรกที่ผมเจอเนี่ยผมก็มัวแต่อ่านนะแล้วมันก็มีเวลาจำกัดผมเลยอดเลย ไม่เป็นไรครับชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอนะครับทุกคนเราก็เลยทำการมาต่อยมันตัวที่สองนะครับไอซูนดูนะต่อยแม่งแตกนะผมก็ได้ทำการปลุกมันรอบแรกรอบสองรอบสองก็ติดแล้วนะครับผมก็ได้ทำการอัญเชิญพี่แกเป็นเงาได้เลยนะครับผมนะผมก็เลยลองมาเช็คดูดิเออนี่กด equip เลยนี่ และแล้วผมก็ได้มาต่อยกับมันตัวที่สามนะครับแต่รอบนี้อ่ะเปลี่ยนไปตรงที่ผมนะสามารถอัญเชิญเงาออกมาช่วยได้นะผมก็เลยให้มันต่อยไปอุ้ยซึ่งมันต่อยแรงมากทุกคนดูต่อย มันก็ต่อยเรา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 ได้ด้วยโอ้โหโคตรเท่อะทุกคน และตอนนี้นะผมก็ได้ทำการเชิญมันเป็นตัวเงาตัวที่สองแล้วนะซึ่งมันก็ติดแบบน่าประหลาดใจนะผมได้ทำการต่อย ตัวที่สามนะครับผมก็ได้การ โอคิโด มันก็ลุกขึ้นมา ช่วงเวลาที่เท่จริงผมก็ทำการ equip ไปอีกแล้วเหล่านี้ผมก็ใช้มันได้สี่ตัวแล้วนะทุกคน ผมก็เลยใช้มันเลยสี่ตัว แล้วก็ทำการ โอคิโดต่อยมัน โอ้เรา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 โอ้โหแม่งคนบ้าทุกคนเมื่อผมเริ่มหลงระเริงในพลังของตัวเองผมเลยทำการไปจู่โจมนะครับผมลุงคนนี้นะครับซึ่งเขาแค่ยืนเฉยแต่ว่าผมไม่เห็นแล้วผมหมั่นไส้ผมก็เลยจะไปใส่เดี่ยวนะซึ่งมันก็ดูโหดกว่าจะไอซุนดูผมนะผมก็เลยทำการฆ่าพี่แกแล้วด้วยการโอคิโดขึ้นมานะครับ ตอนนี้ ลุงแกเป็นของผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม จะเห็นว่าพี่แกเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งกว่าซุนดูเลยนะครับผมก็เลยเสกมานี่มีสี่ตัวแล้วโคตรเท่ทุกคนผมเลยสั่งพวกทหารเงาของผมไปลุมกระทืบลุงแกคนใหม่นะครับผมก็เรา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 ไปเรื่อยๆนะครับผมโอ้ ฟาร์มไปสักพักหนึ่งเนี่ยผมก็รู้สึกแบบหิวตีนวัยรุ่นเมื่อไหร่จะโดนสักทีก็จะทำการไปใส่เดี่ยวกันกับพี่ชเวนะครับผมซึ่งแม่งเลือดเป็นแสนเลยชิบหายโคตรเยอะเลยนะผมก็เลยต่อยมันไปได้สักแป๊บหนึ่งนะครับผมก่อนที่ผมเนี่ยจะถอดใจนะฮะแล้วก็ไปฟาร์มตามปกติดีกว่านะเสียเวลาซึ่งในระหว่างทางเดินนะครับผมก็เห็นนะครับมันมีมอนตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับผมที่เลือดมันเนี่ยเยอะกว่าสองตัวที่ผมฟาร์มมานะครับผมแต่ไม่เท่าตัวใหญ่นะครับผมก็เลยแบบลองตีดูหน่อยนะครับผมซึ่งก็ใช้เวลาประมาณสักพักหนึ่งนะครับผมนะผมก็ปล่อย เอ เอฟ เค นะครับผมให้เงาจัดการนะครับ และแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้เวลาตายของพี่แกแล้วพี่แกก็ขิดเลยนะครับผมก็ลองโอคิโดะขึ้นมานะครับผมนี่นะครับผมติดในรอบที่สองนะเฟี้ยวเฟี้ยวดู stat หน่อยนะครับผมก็นะครับผมค่อนข้างที่จะโหดกว่าสองตัวที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ทำการใส่ไปเลยนะครับผมนะ และผมเนี่ยก็ได้ไปฟาร์มนะครับผมเฮียตายซะนี่จงตื่นจงตื่นแม็กไม่ตื่นและต่อมาผมก็เลยได้ทำการมาเช็คนะครับในส่วนของการอัปเดตอัปเกรดเงานะครับผมนะซึ่งผมลองเช็คดูเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการต้องเอาแบบ แบบยังไงอะเงาทุก rank นะครับผมมารวมกันนะมันถึงจะได้เป็นเงาระดับเทพๆหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะก็คาดเดาเอานะครับผมและต่อมานะผมก็ได้มาฟาร์มต่อ แล้วก็มาฟาร์มต่อนะครับผมหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการวิ่งเล่นนะครับจนไปเจอท่าเรือนะครับผมก็เลยลองเช็คดูโอ้ใช้เงินประมาณนี้ใช้เพชรประมาณนี้นะครับผมจึงจะสามารถซื้อเรือไปเกาะอื่นได้นะครับผมนะเออก็มีเกาะอื่นอีกนะครับผมนะ อ่าแล้วผมก็ได้กลับไปฟาร์มต่อ ฟาร์มไป ฟาร์มไปเอาฟาร์มไป และนี่ก็ฟาร์มอีกนะครับผมสักระยะหนึ่งนะครับผมนะก็ได้เห็นว่าเขาเนี่ยมีการเปิดประเด็นกันกับชเวตัวยักษ์ผมก็เลยไปเปิดด้วยนะนี่นะเรียกว่าไปเป็นกำลังสนับสนุนแต่จริงๆไม่ใช่หรอกให้เขาแบกนะ ผมก็เลย ไปตีกับชเวนะครับผมซึ่งพี่แกก็ช่วยผมตีนะครับผมพี่คนนี้นะครับแล้วแบบโห skill แม่งบ้าระห่ำจัด แล้วแบบแป๊บๆนะครับชเวตัวนี้ก็ตายแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ได้อะไรเลยนะ ทำ damage น้อยเกิน แล้วผมก็เซ็งนะครับผมเลยได้มาทำการตบกีกี้ต่อนะครับผมแล้วต่อจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการไปตบชเวนะครับผมแล้วก็ทำการโอคิโดขึ้นมานะครับผมนะแล้วก็หาอะไรดูไปเรื่อยนะครับผมนะก็ได้ทำการใส่เลยนะครับผมชเวและหลังจากนั้นนะครับผมผมก็ได้เอาชเวของผมเนี่ยไปใส่กับชเวนะครับผมเอาชเวไปสู้ชเวนะครับซึ่งมันก็ผมเรียกเสาไฟออกมาเท่มากนะเสาหรือหอกวะน่าจะหอกนะทุกคนผมดูในรีเมคมา นี่ปุ้งบังปุ้งบังอย่างเท่อะครับทุกคน เป็นเวลาไม่นานมากก่อนที่สเวนั้นจะหมดลมหายใจแล้วผมก็ได้ทำการโอคิโดโอคิโดโอคิโดจนหมดตรูดแม่งไม่ตื่น ต่อมาผมก็ได้ทำการฟาร์มชเวไปเรื่อยๆนะครับฟาร์มแล้วฟาร์มอีกนะครับผมจนผมเนี่ยนะครับไปใส่เดี่ยวกับไอตัวใหญ่นะครับผมผมก็ทำการตบไอตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ทำการปลุกมันสามครั้งนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมครับ แม่งไม่ตื่น คู ผมเนี่ยก็เลยมาทำการฟาร์มชเวต่อเหมือนเดิมนะครับผมแล้วผมเนี่ยก็ไม่ได้เจอ สะพานต้องสงสัยผมเลยลองปีนไปดูว่ามันจะมีอะไรไหมสรุปมันมีครับทุกคน มันมีสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งนะครับผม แบบเบิ่มๆนะครับผมก็เลยลองตีมันซึ่งมันเนี่ยเลือดแสนหนึ่งเลยนะ ผมก็ทำการปล่อยตีไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ตอนนี้นะครับผมนะพี่แกก็ใกล้ตายเต็มทีแล้วนะครับผมก่อนที่พี่แกนั้นจะได้ขิดนะครับผมก็ได้ทำการปลุกพี่แกมาสามทีนะครับเหมือนเดิมก็ตามสภาพนะครับ ไม่ตื่นอีกแล้วนะ และต่อมานะผมก็จำได้ว่าผมอะระหว่างที่กำลังวิ่งเล่นนะผมนะได้เคยเห็นโทมัสอังเดรนะครับผมซึ่งมันเลือดน้อยกว่าตัวเมื่อกี้นะนิดนึงผมก็เลยได้ทำการมาลองตีพี่แกก่อนนะครับผมว่าจะมีโอกาสได้พี่แกไหมนะครับผมก็ฟาร์มไปนะครับผม และแล้วนะพี่แกก็ขิดเป็นที่เรียบร้อยนะก็ทำการปลุกมานะครับซึ่งมันติดตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะผมก็เลยได้โทมัสอังเดมาร่วมทัพเงาของผมนั่นเองนะครับผมนะ และต่อมาผมก็ได้ทำการฟาร์มโทมัสอังเดตัวต่อมานะครับตัวที่สองนะแล้วผมก็ได้ทำการสกัดต่อนะครับผมซึ่งโทมัสอังเดตัวนี้นั้นก็สกัดติดอีกแล้วนะครับผมเป็นอะไรที่โชคดีมากนะครับผมนะก็เลยได้มาร่วมเงาเป็นสองตัวนะครับเอ้ยร่วมทัพเงาเป็นสองตัวนะเออ และต่อมานะผมก็ได้ฟาร์มโทมัสอังเดไปเรื่อยๆนะครับผมก็หลายตัวอยู่นะครับผมพอฟาร์มไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการย้ายไปนะครับตบไอ้ทัศที่มันอยู่บนสะพานที่เราค้างกันไว้นะและผมก็ได้ทำการตบมันเป็นตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งอะไรตัวที่หนึ่งนะครับผมก็ได้ทำการปลุกขึ้นมานะแต่สรุปพี่แกก็ไม่ตื่นให้กูนะครับผมนะ และผมก็ได้ทำการฟาร์มตัวที่สองต่อนะครับผมสรุปตัวที่สองครับอัญเชิญครั้งสุดท้ายติดพอดีนะครับผมพี่ทัศน์ก็ได้มาเป็น สมุนเงาของผมต่อนะครับผมนะเป็นตัวแรกนั่นเอง แล้วผมเนี่ยก็ได้ทำการฟาร์มทัดต่อไปนะครับผมนะจนสักระยะหนึ่งเนี่ยผมนะก็ได้มีทัดนะครับผมสองตัวแล้วนะครับผมนะก็เลยหยุดฟาร์มนะครับผมแล้วก็ไปทำการไปซื้อเรือนะครับผมแล้วผจญภัยไปสู่นะครับท้องทะเลแสนกว้างใหญ่นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อัญเชิญเรือไม่เป็นนะ อัญเชิญเรือผมก็อีควิปไปนะครับผมแล้วผมก็โดดลงทะเลไปเลย ตามหาวันพีชนะทุกคนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการกดนะครับผมอัญเชิญเรือมาแล้วผมก็ทำการขับเรือไปนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับผมไม่ได้ศึกษาหาเหวอะไรเลยนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าไปไหนต่อผมก็เลยมาที่เกาะมดนะครับผมไม่รู้ว่ามันใช่เกาะสองไหมแต่ว่าผมก็ขับมานะครับผมมาที่เกาะมดนะครับผมเพื่อฟาร์ม แล้วเมื่อถึงเกาะนะครับผมก็ทำการอึ้งไปเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเลือดแม่งเป็นล้านเลยพี่โอ้ my god ไม่โคตรเยอะ และต่อมานะผมก็ได้เดินมาเจอมดที่มันเลือดพอๆกับที่ผมสามารถตีได้นะครับผมก็ได้ลองตีไปนะครับผมแหมก็นึกว่าตัวเองเนี่ยมาผิดเกาะซะแล้วนะครับผมก็โอเคยังพอฟาร์มได้เนาะผมก็ฟาร์มต่อไป แล้วหลังจากนั้นนะผมก็ทำการปลูกมดขึ้นมานะครับ ซึ่งมันก็ตื่นให้ผมง่ายกว่าตัวอื่นๆอีกนะเออ ก็ถือว่าเป็นแรงดีนะครับ ที่โอเคเลยนะครับปลูกง่ายมาก และหลังจากนั้นนะผมก็ฟาร์มมดมาเรื่อยๆนะครับผมแบบเดินเล่นๆฟาร์มฟาร์มไปนะครับผมนะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมฆ่ามดนะครับผมเป็นไงเป็นคนบาปนะครับผมไล่ฆ่ามดไล่ฆ่ามดนะครับนี่ผมก็ทำการกระทืบมดนะครับ จนมันตายได้สักพักหนึ่งผมก็ได้ทำการเดินไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะหามดที่คู่ควรกับการฆ่าจนเจอถ้ำมดนะ ซึ่งมันก็เป็นถ้ำที่สวยเสียเหลือเกินนะครับผมก็เลยลองเข้าไปเช็คดูนะครับ ก็ได้เจอกับราชินีมด แล้วก็ มดทหารตัวเบิ่มๆนะครับผมซึ่งมันเลือดเป็นล้านเป็นพันล้านเลยนะทุกคนแม่งโคตรถึก และหลังจากนั้นนะผมก็ได้ทำการฟาร์มมดมาได้สัก สองสาม ตัวนะครับผมมาในตัวสุดท้ายนะครับผมผมก็ได้ทำการแบบว่าวิ่งนะครับผมมาหามดตัวนี้นะ แล้วอยู่ๆ map ก็หายผมก็เลยงงเอ้ยเชี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ ผมก็จะโดนแบนโดนลบมาจากเกมหรือเปล่าแต่ไม่นะครับผม อยู่ๆเกาะมันก็หายไปทั้งเกาะเลยนะครับผมซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยได้รู้นะว่าเกาะมดที่ผมมาฟาร์มเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเกาะอีเวนต์นะครับผมไม่ใช่เกาะสองนะ ผมก็แบบโอ้ยชี้เป่งแล้วได้มดฟรีนะครับผมนะช่างเป็นอะไรที่ดีเสียจริงนะครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะชอบกันไหมเอ่ยนะครับผมนะ ในคลิปนี้นะผมก็ได้ทำการแบบเล่นสดๆเลยนะครับผมแบบไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะ ก็คือเลื่อนเจอเซิร์ฟ Arise Crossover นะครับผมก็ได้ทำการกดเข้ามาเลยสดๆเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมเข้ามาแบบโง่ๆเลยนะครับผมก็เล่นตามเท่าที่ตัวเองรู้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย เป็นอย่างสรุงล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 ุงเลยนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนะให้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับจุ๊บ